รวมรถมือ 2 JK แนะนำให้ชมกับรถเก๋งบ้านๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว Suzuki Swift นะคะ 1.2 ค่ะ ปี 2013 GL ตัวรองท็อปเกียร์ออโต้ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะ ภาษีพรบปี 69 รถบ้านมือเดียวเลขไมล์ 220,000 กิโลเมตร กุญแจ 2 ดอก มีปุ่ม push start keyless รถไม่เคยแก๊สค่ะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำนะคะ แม็กสวยขอบ 15 ยางปี 25 ค่ะ ภายในสวยดูดี สภาพสีก็ดูดีนะคะ แอร์เย็นกระจกปรับพับไฟฟ้าได้ เครื่องเกียร์ปกติ ช่วงล่างสมบูรณ์ดี สภาพรถคือพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ 139,000 บาท ดูรถได้ที่ในตัวเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ โทรคุยติดต่อหรือนัดดูรถโทรหาผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมกันเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ